ไปเลยข้าวปิดท้ายในช่วงนี้
ข่าวปิดท้ายวันนี้ค่ะไปที่จังหวัดพังงาค่ะในเรื่องของการสื่อสารประชาสัมพันธ์ค่ะทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพังงาก็ได้จัดอบรมอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านชุมชนหรือว่าอปมชนี่แหละค่ะที่เห็นอยู่ก็เพื่อเป็นเครือข่ายช่วยประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารนั่นเองค่ะ ที่ห้องประชุมพิงกันโรงแรมภูงาอำเภอเมืองจังหวัดพังงาค่ะโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพังงาก็ได้จัดอบรมเครือข่ายอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนอปมชนะคะเรกวันที่30 มกราคมที่ผ่านมาค่ะเพื่อสร้างและก็พัฒนาเครือข่ายด้านการสื่อสารประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะไปยังประชาชนให้มีการรับรู้และก็ความเข้าใจที่ถูกต้องค่ะเกิดความเชื่อมั่นและก็เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาและก็แก้ไขปัญหาของจังหวัดโดยมีผู้แทนจากอปมชรุ่นที่1ถึง3นะคะเป็นผู้แทนหน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ภาคประชาชนนี่แหละค่ะที่เห็นอยู่ก็คือเข้ารับการอบรมจำนวน30คนค่ะ
ครับนางทัศนียาพรดวงแก้วประชาสัมพันธ์จังหวัดพังงาแกบอกว่านะครับการประชาสัมพันธ์มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับในการสร้างการรับรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนและการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในการพัฒนาส่งเสริมความเข้าใจที่ถูกต้องรวมกันเพื่อให้เกิดทัศนคติที่ดีนะครับและก็ให้เครือข่ายนะครับประชาสัมพันธ์มีศักยภาพมีประสิทธิภาพในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของรัฐสู่ประชาชนได้อย่างถูกต้องทันยุคดิจิตอลนะครับ
อืม อืม ค่ะ
สำหรับการอบรมครั้งนี้เป็นการบรรยายเรื่องการเขียนข่าวเพื่อประชาสัมพันธ์ในยุคดิจิตอลการผลิตสื่อไม่นะครับสันสมัยสันเหตุการณ์เลยนางสาวจันตะวันใจสมุทรนักสื่อสารมวลชนชำนาญการจากสำนักประชาสัมพันธ์เขตอา
อืมค่ะ
เป็นวิทยากรนะครับซึ่งคาดว่าผู้ผ่านอบรมครั้งนี้จะได้เป็นเครือข่ายนะครับทำหน้าที่ในการสื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของจังหวัดผ่านช่องทางสื่อต่างๆอย่างเผยแพร่ต่อไปด้วยนะครับนะ
อืม นี่ก็